เปิดมาได้ครับเปลี่ยนส่ง ขอเปลี่ยนส่งครับ 0-0
ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่เพจศรีนครินทร์
ดีครับเปลี่ยนส่ง
64 ครับ แล้วก็ ช่องทาง YouTube ครับตะกร้อโนเนมครับ
ก็เปลี่ยนส่งครับ
เหลี่ยมนี้ครับโอโลโน่ครับแลกข้ามหัวแปรครับเอกครับคนถอดเสื้อครับฝั่งนี้โอสะพานแพงยกให้ครับ
0-0 เดี๋ยวครับได้แต้ม
ฝั่งนู้นเป็นเข้มประเวศนะครับ ใส่เสื้อสีฟ้าเหมือนกันครับตัวยกครับ หันหลังให้เราครับ
ก็ได้แต้ม
เบอร์ 2บ้านมะขามครับเป็นโอสะพานแพงครับ
1-0
เข้มตัด เอกตียอดครับ
ต่อไปนี้ครับเปลี่ยนส่ง เปลี่ยนส่งครับ
เหลี่ยมนี้รู้สึกจะเสิร์ฟได้หมดนะครับ แลกข้ามหัวแปรครับโอโลโน่ครับกับเอครับ
0-1
0-1ครับตามอีก1แต้มครับ จี้โอ้โหจี้ขวาเข้มไปครับถนัดซ้ายครับ
ได้แต้มครับ 1-1
1-4ครับ โอ้เปิดลั่นมาครับโอ้จับ1-2เอาอย่าบังกล้องครับอย่าบังกล้องครับพี่โสอย่าบังกล้องพี่โส โอ้โหตีเอาเอกยังเกี่ยวได้เอาโรยขึ้นไปห่างครับแก้ไขเอก เข้มจับซ้ายโรยขึ้นมาโรโน่ ล้นโอ้โหไม่ล้นครับตามหมุนทันได้ครับ
ต่อไปดีครับเปลี่ยนส่ง
ล็อกแต้มไว้ได้ครับ
แค่เปลี่ยนส่งครับ 1-1
เกมเสิร์ฟของเข้มครับจี้มาเอกเปิดมาข้างหลังครับโอ้ไล่ยกไหมไม่เข้าครับแก้ไขหยอดโอโรโน่เปิด เข้มโรยขึ้นมาตีเข้ากลางครับ
ดีครับได้แต้ม เราได้แต้มครับ 2-1
2-1ครับเกมเสิร์ฟของเข้มหยอดมาโอตักตังเท้า ห่างครับเอกต้องดันแก้ไขไหมเข้มจับ 1-2 โอโรโน่โอ้โหจะตีหยอดครับลูกนี้
สูงครับเปลี่ยนส่ง
ยังตั้งลำไม่ได้ครับสำหรับโอสะพานแพงครับ
เราเปลี่ยนส่งครับ 1-2
1-2ครับตามอยู่ครับ เข้มเอาแล้วครับโดดเปิด โรยเข้ามาโอโรโน่ตีบิดมาครับเอก โอ้โหครับติดเกี่ยวเหมือนกันครับเอามาตั้งลำตีหาโอยังติดครับ เอกหยอดเข้มตักลำเท้าโอโรโน่ว่าไงตีข้ามหัวโอ้โหโอยังทันครับ ไหลเข้าไปไม่เข้าครับ ตีแก้ไขเข้มโอ้โหแตกเอง
ครับ ได้แต้ม
โอ้โหยังยกไม่ได้ครับสำหรับโอครับ เอาครับเจ็บนิดนึงครับ
เจ็บยังสักคืนอยู่แล้วนะครับ วันนี้อาการเป็นยังไงไหวไม่ไหวนะครับ
โอ้โห เสียจังหวะไปนิดนึงครับลูกเมื่อกี้ครับ น่าจะยืดเส้นกระตุกแล้ว เจ็บไปถึงโคนขา
ทีนี้ใครเสมอกับลูกนะครับช่วยยกมือด้วยนะครับ ใครเสมอกับลูกเมื่อกี้นะครับ <laughs> พอดี เล่นแล้วลืมอย่างนี้ก็ มีเปล่าครับไม่
เอาครับจะไหวหรือเปล่าครับ
มีก็ยกเลิกนะ
ตอนนี้ครับแต้มเท่ากันครับ2-2ครับ เริ่มเจ็บแต่ต้นเกมอย่างนี้ครับ
มีไหมครับ ใครเสมอกับลูกนี้ไหมครับก่อนหน้านี้ โอเคนะครับ โอเคนะครับ จะก็ได้แต้มครับ 2-2เดี๋ยวครับเดี๋ยว เอาที่
จับแล้วลืมครับขานอกครับ
โอเคนะครับนักกีฬาพร้อม
อ่ะ
2-2
กลับเข้ามาสู่เกมครับ นักกีฬาต้องการสมาธิครับ เอาเกี่ยวได้ครับเอก โอโรยเข้าไปตามนิดนึงครับแก้ไขหยอดโอโรโน่ทันไหม โอ้โหไม่ทันครับ
4ครับได้แต้ม เหลือตัวแล้วใช่ไหมครับตัวเดียวแล้วนะ เดี๋ยวครับก็ได้แต้มครับ
เอาละขึ้นนำแล้วครับ
3-2
3-2ดูกันยาวๆครับทางโน้นเข้มก็เจ็บด้วยครับ แทงไปครับโอโรโน่เปิดหัว โหลยเข้ามาตีเอาติดหัวเอก โอ้โหลยไปไหนครับโอครับ ยังไม่อยู่ในเกมนะครับสำหรับโอสะพานแพงครับ
เดี๋ยวครับเปลี่ยนส่ง
ผ่านการทำแต้มไปนะครับ
ก็เปลี่ยนส่งครับ
ต้องมาดูเกมเสิร์ฟของเข้มครับ2-3แทงมาที่เอครับ
2-3
โหลยเข้าไปยังห่างอยู่ครับลูกนี้หยอด เอาอุ้ย ไปล้มไปอีกแล้วครับเข้มครับไหวไหมครับ ตีโอ้โหยังเกี่ยวรองเท้าโนโลโน่เล่นคนเดียว
ก็บอกดีครับได้แต้ม
ได้แต้มครับโอ้โหหม่งข้ามหัวมาครับลูกนี้ครับโอ้ไม่ทันครับ
ผมก็ได้แต้มครับ
เอาครับยังได้อยู่ครับ
3-3
เสิร์ฟมาครับเอก โหลยขึ้นไปครับ หล่นครับ เข้มโอโรโน่ต้องตีทางนี้ครับเอา
ดีครับ ได้แต้ม
ได้แต้มครับ
ผมก็ได้แต้มครับ 4-3
4-3ครับ ตีมาที่เอครับเปิดเข่าเล่นเองนะครับ
ส่งดีครับเปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนทรงครับ
ก็เปลี่ยนส่งครับ 3-4
3-4ครับพลิกกลับมาตามครับ เอครับเสิร์ฟไปโป่งเข้าไปออก
ครับเปลี่ยนส่ง เปลี่ยนส่งครับ 4-3
4-3ครับเกมเสิร์ฟของเข้มโอ้ดันยังห่างอยู่ครับโอ้โหแต่ตีได้ดีครับ
ดีครับเปลี่ยนส่ง
ยังไม่มาครับเกมยกของโอครับ
แล้วก็เปลี่ยนส่งครับ 3-4
3-4ครับ เสิร์ฟมาแล้วครับต้องมาเสิร์ฟเองครับ โอลาโน่ห่างนิดหน่อยครับโอ้ปิดมากวางโอ้โหไม่ได้ครับน่าเสียดายครับ
ดีครับเปลี่ยนส่ง แล้วก็เปลี่ยนส่งครับ 4-3
เปิดหัวแตกไปครับเอาแล้วครับ
ดีครับได้แต้ม
ขึ้นนำหนีไปอีกหนึ่งแต้มครับ เป็น5-3
ก็ได้แต้มครับ
มัด
5-3
วานตะโกนสั่งข้าวไข่เจียวให้ผมอันนึงได้ปะ ได้แล้วให้เขามาส่งผม โอ้โหตะกร้อแก้ไขได้ดีครับ
เปลี่ยนส่ง
เอาละเปลี่ยนเสิร์ฟครับ
แล้วก็เปลี่ยนส่งครับ
แก้ไขได้ดีครับลูกเมื่อกี้ครับ
3-5
3-5ครับ โอ้เสิร์ฟเองครับโอ่งหลังไป
ก็ดีครับ
ตะกร้อดีครับ
แต้ม เราได้แต้มครับ 4-5
4-5ครับยืนชิดเน็ตเลยครับโรโน่ครับ ปล่อยขึ้นมาครับตีเอาติดขวาเอครับโอ้โห โลยก็ได้ตีนะครับตรงนี้ติดหัวโรโน่ต้องเล่นเองครับ เอาครับเอกเปิดหัว โอ้โลยขึ้นมาใหม่ตี ติดเข่าโอโรโน่ตีเอง แปรข้ามมาเอกเปิดหัว โอโรยขึ้นไปใหม่ ตีไม่ข้ามโอ้ยลูกห่างครับ
ก็ดีครับเปลี่ยนส่ง
ทางฝั่งนู้นครับล้มแล้วล้มอีกครับสำหรับเข้มครับ
เจ็บขานะครับคุณเข้มนะครับ เกี่ยวขนาดนี้นะครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวก็มีโอกาสนะครับ แล้วก็เปลี่ยนส่งครับ 5-4
5-4ครับยังนำอยู่ครับเสิร์ฟโผล่มาไม่ถึงหลังครับ ล้นครับ
ฟาวนะครับ
ฟาวเอกนะครับมือไปเกี่ยวเน็ตนะครับ โอ้ขาดขาดเกินเกินครับฝั่งนี้ครับ
แล้วเปลี่ยนฝั่งนะครับ
เปลี่ยนฝั่งนะครับ โอ้โหเนี่ยเจ็บโคนขานะครับสำหรับเข้มครับ แต่ใจยังสู้อยู่ครับ
บรรยากาศดีนะครับเล่นลื่นนะครับ งานอ่อนๆนะครับช่วงเอมา
แต้มนำอยู่ด้วยครับตอนนี้
ก็โอเคนะครับไม่มีปัญหา
ต้องกัดฟันสู้นะครับเพราะแต้มนำอยู่นะครับ
อยู่ด้วยกันนานๆยาวนะครับ ผมว่าได้แต้มครับ 4-6
6-4ครับกรรมการหันผิดครับไม่เป็นไรครับ โหลยขึ้นมาครับเอกตีติดโอโรโน่เข้มกัดฟันยกเข้าไป ตีไปหลังครับลูกมันห่างครับเอาโอ้โรยใหม่เอกตีติดหัวเข้มโรยห่างอีกแล้วครับ โอโรโน่หยอดติดหลังเท้าโอ เอกตีหยอดโอโรโน่แล้วโรยไปใหม่ ขี่ดาบแล้วไม่มีแรงตีแล้ว เอกลากเองตีติดส้นเข้มดันขึ้นไปใหม่ ได้แล้วครับโอ้ยังติดอยู่ เอกตีหยอดโอ้โห
ออกดีครับเปลี่ยนส่ง
ไม่มีจังหวะได้ทำนะครับ
แล้วก็เปลี่ยนส่งครับ
เอาละครับต้องวางแผนให้ดีครับเพราะว่าเรา ไม่เต็มร้อยนะครับ ต้องทำยังไงต้องแก้เกมยังไงครับ
4 6
ฮะ ไม่ เสิร์ฟออกไปเองครับโอครับ
ออกครับเปลี่ยนส่ง ก็เปลี่ยนส่งครับ
เอาละเกมเสิร์ฟของเข้มครับ
6 4
6-4โรยหลังไปโอ้โหเกี่ยงกันยังไงครับยังได้อยู่ห่างแก้ไขหยอดโอโนตักขึ้นมา โอ้โหโอไม่หลุด ตีโอ้โหยังแก้ไขได้ดีครับสำหรับโอครับ แต่ยังเป็นต่ออยู่นะครับฝั่งนี้นะครับบาดเจ็บ ที่โคนขานะครับสำหรับเข้มนะครับ ฝั่งโน้นก็ต้องทำให้ดีกว่านี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถือว่าคู่ต่อสู้กำลังเพลี่ยงพล้ำนะครับต้องหาโอกาส ฉวยโอกาสให้ได้นะครับ เอาไหมครับ
สัญญาณเปลี่ยนส่งครับ
เปลี่ยนทรงนะครับไม่ได้แต้มนะครับ
4 6
4-6ครับเกมเสิร์ฟของโอสะพานแพง โยงหลังมาโอโลโน่เปิดหัวเข้มโอ้ยขึ้นไปถือว่าได้ตีครับลูกนี้โอ้โห
ก็เสียครับ
แล้วก็เสียครับโดนมือครับ โอ้
แล้วก็เปลี่ยนส่งครับ
เปลี่ยนส่งแล้วก็เป็น6-4ครับตอนนี้
6 4
เงินมาทอนหรือเปล่า โอ้โหแก้ไขได้ดีครับ
ดีครับเปลี่ยนส่ง แล้วก็เปลี่ยนส่งครับ4 6
4-6ครับ โยงหลังมาออโลโน่เปิดหัวเข้มถอยหลังนิดนึงหล่นเลยครับ โอ้ตั้งหลักได้แล้วตีออกไปเองครับโอ้โหจะขวิดเต็มๆครับผิดเหลี่ยมครับสำหรับเอครับ
เปลี่ยนส่ง ครับเป็นแต้มแล้วก็เปลี่ยนแต้มเปลี่ยนครับ
ไม่ได้แต้มอีกแล้วครับ
แล้วก็เปลี่ยนส่งครับ6 4
6-4ครับ โรยหลังไปครับ โอ้ห่างครับเอกตีเอ้า
ต่อไปดีครับเปลี่ยนส่ง
จังหวะยังขาดอยู่เหมือนกันครับฝั่งนี้ครับ ยื้อไปนานๆไม่ดีนะครับเพราะว่าอาการบาดเจ็บนะครับ
เปลี่ยนส่งครับ4 6
4-6ครับ โรยหลังมาอีกแล้วครับออกหลังครับ
ต่อไปครับเปลี่ยนส่ง วันนี้จะเป็นการแย่งชิงพาโลนะครับใครมีเหลี่ยมจีบเข้ารายการครับ ข้อเทียมส่งครับ6-4
6-4ครับ แทงไปขวา โรยขึ้นมาครับเอกทันไหมทันครับเข้มตัดขวายกซ้ายแต้มหยอดเอาแล้วครับ
ดีครับได้แต้ม แล้วก็ได้แต้มครับ7-4
7-4ครับ เอาแล้วครับต้องอดทนครับเล่นเองครับเอกครับเปิดไม่ออก ตีติดแล้วออโรโน่เข้มวิ่งยกมา ตีโอ้โห
ดีครับได้แต้ม
ลูกล้นไปนะครับโดดหลอกครับลูกนี้ได้ผลครับ เอาครับลงไปนั่งอีกแล้วครับสำหรับเข้มครับ อีกนิดเดียวครับอีก4แต้มครับ4แต้มเกม4แต้มทันครับสำหรับฝั่งนู้นครับ
ก็ได้แต้มครับ8-4
8-4ครับเข้มหยอดเอกเปิด โอ้ยกขึ้นมาตีโอ้โห
ดีครับเปลี่ยนส่ง เราเปลี่ยนส่งครับ4-8
4-8ครับยังตามอยู่ เอกโอ้โหเสิร์ฟเสียครับตรงนี้
เสียครับเปลี่ยนส่ง เราเปลี่ยนส่งครับ8-4
8-4ครับ เสิร์ฟหยอดไปเอกเบิร์ด โอ้โหยขึ้นมาครับลูกนี้ไอ้
ดีครับเปลี่ยนส่ง เปลี่ยนส่งครับ4-8
4-8ครับ เสิร์ฟเข้ากลางมาครับเข้มจับซ้ายโรยขึ้นไปครับออโรโน่ทำไง ตัดซ้ายไปครับ โอ้ได้อยู่ห่างนิดนึงครับเอกแก้ไข เข้มเปิดหัวโรยเข้าไปใหม่ออโรโน่ไอ้
ดีครับเปลี่ยนส่ง
เข้าเหรอ เดี๋ยวว่าไม่มา
เราเปลี่ยนส่งครับ
วันนี้ขอตังค์เมียให้1,000
อ๋อ
8-4
พีเตอร์ทำคลิป
ให้พอตรวจบอลเอ้าเฮ้ยรีบมาเลยเอา
อ๋อ ทำไมเขาส่งมาไม่เห็นเข้าเลย
ดีครับเปลี่ยนส่ง
เฮ้ยเข้าดิ ดูดีๆ แทงพี่ก้องที500แทงเครดิต ไม่เข้าสักวัน
แสดงว่ารวมพี่สมพงษ์กับผมเนี่ย
500 500 โอ้ตอนนี้โยน
เป็นทรงครับ
4,000 แล้วไม่เข้าสักใบ
4-8
ดูครับ เกมเสิร์ฟของโอครับ4-8เข้มตักหลังเท้า ยกไปโอโลโน่ตีแก้ไขโอจับได้ครับ โหลยเข้ามาครับเอกทำไงตี โอ้โห นิดเดียวครับเกี่ยวไม่ได้ครับ เข้าสี่คู่มันไปมันเสมอราคามันเสมอเจ้ากันคู่นึง
ต่อได้แต้มครับ
ขยับแล้วครับตอนนี้ 5-8โอสะพานแพงเข้ากลางเอ้ายึกยักอีกแล้วครับ
5-8 เปิดทีได้แต้ม
โอลาโน่ครับ แบบนี้ครับ2 ครั้งแล้วครับ
แล้วก็ได้แต้มครับ
ไล่เข้ามาใกล้อีกนิดครับ6-8
6-8
โอสะพานแพง เอา เข้มยกไปตีหยอดเอกตัดได้ครับโอ้ดันเข้ามาเอกไอ้โอ้โห
เปิดทีได้แต้ม
เอาแล้วครับ ได้สู้แล้วครับฝั่งนู้นครับ
เดี๋ยวได้แต้มครับ 7-8
7-8ครับแต้มเดียวทันครับ โอสะพานแพงเข้ากลางโรโน่เปิดหัวเข้มโรยขึ้นไปครับ โอ้โหครับยังตามถึงครับ
ดีครับเปลี่ยนส่ง ต่อเปลี่ยนทรงครับ 8-7
ต้องหนีให้ได้ครับเข้ม โอ้โหเสิร์ฟดีมากครับ
ดีครับได้แต้ม
เสิร์ฟสวยงามมากครับลูกนี้ครับ โอ้โหริมเส้นสุดท้ายคอร์ดครับลูกนี้ เอกเป็นคนถนัดซ้ายด้วยนะครับโอ้โหปิดขวาสุดๆแล้วครับยังมีที่ลงครับ
แล้วก็ได้แต้มครับ
เอาแล้วขยับแล้วครับ 9-7ครับ
9-7
แทงไปใหม่ครับโอ้โหเข้าหัวครับ โอ้สะพานแพง โหลยขึ้นมาใหม่โอโรโน่ตีสะบัดครับลูกนี้เอาแล้วครับ
ดีครับได้แต้ม
เกมเสิร์ฟครับลูกนี้ มีผลครับเกมเสิร์ฟครับ
ว่าได้แต้มครับ 10-7
โอ้โหออกไปเยอะครับ
ออกครับ เปลี่ยนส่ง การเปลี่ยนส่งครับ 7-10
7-10ครับโอสะพานแพงโยงหลังมาโอโรโนเปิดหัวเข้มยกเข้าไป ตีเข้ากลางครับ
ดีครับเปลี่ยนส่ง
ขนาดไอ้เข้มขาไม่ดีเลยนะเนี่ย ถ้ามันไล่ได้
ก็ถือว่าได้หายใจนะครับเมื่อกี้ครับ โยนจี้ขึ้นมาครับตอนนี้ก็หนีห่างออกไป3แต้มครับ ก็เกม12ครับ
10-7
10-7ครับเสิร์ฟแทงไปครับเอเปิดหัว โอ้ละยกมาห่างนิดนึงแก้ไขเอาติดเอาแล้วเนาะเข้มไหวไหมโอ้กัดฟันยกตีไม่ผ่านครับตรงนี้นอนไปแล้วครับโอ้โห
ออกดีครับ
เดี๋ยวคู่ต่อสู้ยังไม่ลุกซ้ำไม่ได้
ไม่เสี่ยงกดไปเลย
เห็นเราล้มแล้วล้มเลยนะครับ
ตัวทำเรา มันก็วัดไปเลยเพราะตัวชงมันไม่มีแล้วไงเมื่อกี้ ชง
ลงขึ้นอยู่แล้ว
ไม่เหลือนะครับ ล้มบนร้อยอยู่แล้ว
โอ้ยถ้าเขา เข้มก็รู้อยู่มันแน่นชั่วโมงนี้ในย่านนี้เข้มดีที่สุด ในย่านประเวศและกับบังเข้มโดน
เอาใหม่ครับ
แล้วก็เปลี่ยนส่งครับ
ตัวคุมทั้งเสิร์ฟด้วย ถ้าไม่มีเกมเสิร์ฟเนี่ยไม่เบียดอย่างนี้เลยนะเนี่ย
7-10
7-10ครับ ตัดหยอดมาครับออโรโน่เปิดต้องเล่นเองครับดูครับ ลากเองเป็นยังไงครับโอ้โห เฮ้ย
ดีครับ
ได้ ดีครับ ได้แต้มเฉยครับลูกนี้
หัวได้แต้มครับ 8-10
8-10ครับ เกมเสิร์ฟของโอสถานแพงตัดขวามาครับเข้มเปิดขวายกซ้ายออโรโน่ตีติดหัว อ๋อมาแล้วครับล้นเอาแก้ไขใหม่ครับ ล้นไปครับโอ้หลุดเอกแก้ไขหยอดเอาเข้มเห็นหลังเท้าออโรโน่ล้นไป โอ เอกตีเอาเกี่ยวติด เข้มออโรโน่ตีเข้ากลางติดโอลอยขึ้นมาใหม่เอกเลาะเส้นมาโอ้โหเอาแต้มจนได้ครับ
ได้แต้ม
โอ้ เอาไล่จีมาอีกครับรอบที่2
เล่นได้ขนาดนี้มันบุญดีตายมันเจ็บหนักเลยนะเนี่ย
เอาละครับแต้มขึ้นมาเบียดอีกแล้วนะครับ ทีนี้ห่างอยู่3แต้มครับเดี๋ยวขึ้นมานะครับ
คู่ขี้สูสีอีกรอบครับ รอบที่2ครับ
โอ้โห
จะล็อกอยู่หรือไม่ครับ เริ่มเจ็บขึ้นเรื่อยๆครับเอาครับดูเกมเสิร์ฟของโอสะพานแพงครับ
แล้วก็ได้แต้มครับ 9-10
9-10เสิร์ฟจี้มาโอโรโน่เปิดหัว เข้มโหลยขึ้นมาครับหลนครับ
ไม่เหลือแล้ว
ว้าวครับโอ้โหลูกล้นไปนะครับเอาครับตีเสมอจนได้ครับ ความเที่ยงตรงครับของขาครับ
แล้วก็ได้แต้มครับ
หาย ออกไปนิดนะครับ ด้วยอาการบาดเจ็บครับเอา
10-10
มาดูเกมล็อกครับ10เท่ากัน โอ้สะพานแพง เปิดหัวเข้มยกขึ้นมา ตีซ้ายครับตรงนี้
ดีครับเปลี่ยนส่ง
ไม่จะตีแค่นี้หมวดนี้ก็สู้ได้นะ
ฝั่งนู้นเหรอ
ฝั่งนี้
โอ้ มีเดี่ยวดีเลย
แล้วก็เปลี่ยนส่งครับ
เปลี่ยนตัวยกตีได้
10-10
10เท่ากันครับเกมเสิร์ฟของเข้มโอ้ธรรมดาครับลูกนี้เจ็บขาเสิร์ฟได้แค่นี้ เอกตีติดเกี่ยวไม่ทันครับ
ดีครับเปลี่ยนส่ง
อันนี้มีเหลี่ยมนี้ แล้วผู้เสือเขาที่ไหน
แล้วก็เปลี่ยนส่งครับ10-10
10เท่ากันครับ โอ้หยอดมาโอโรโน่ เข้ม หยอดครับลูกนี้เอาเอกเห็นเล่นเองครับลูกนี้ทำไงตีโอ้โห
ดีครับได้แต้ม
ขึ้นแท่นไปแล้วครับ
โอ้ไล่มาตั้งแต่เท่าไหร่7-10เลย
โอ้โหไล่มา2เที่ยวครับเที่ยวนี้พลิกขึ้นแซงครับตอนนี้
ฝั่งของแทงขึ้นมาแมตช์พอยต์แล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็ได้แต้มครับ เวลาแต้มเดียวเกม11-10
11-10ครับปิด เกมเลยได้หรือเปล่าครับ โอสะพานแพงเสิร์ฟโอ่งหลังมาเปิดหัว โหลยขึ้นไปครับ ตีซ้ายอีกแล้วครับโอ้โหไม่ทันครับลูกนี้
เปลี่ยนส่ง แล้วก็เปลี่ยนส่งครับ
เอาครับดูเกมเสิร์ฟของเข้มครับตอนนี้สถานการณ์ตกไปรองครับ
10-11
10-11แทงเข้ากลางโอ้เปิดหัว โหลยเข้ามาเอก ตีสกิดครับ
ดีครับเปลี่ยนส่ง
ดูให้ดีนะตัวตี
เวลาแต้มเดียวเกม
แต่พอยครั้งที่2ครับ
11-10
11-10เอายึกยักอีกแล้วครับ เอายังทันครับโอ้โห ติดเด็กครับ
ก็
โอ้โห
เปลี่ยน
นี่ครับ
ชนะเราสองทีนะครับ
ลูกใครไม่รู้ครับเดินเข้ามาพอดีครับ ยึกนิดหนึ่งครับโอ้โห พลิกแพ้ไปเลยครับโอโรโน่กับเข้มครับ โอ้โหแต่ก็เป็นที่ดวงยิงครับ โอเคครับ รอชมคู่ต่อไปครับ